มีอะไรเนี่ย
กูจะโทรหาเฟิร์นอ่ะ
โอ้ให้พวกกูสองคนถ่อมาเนี่ยเพื่อเรื่องแค่เนี้ย
เออช่วยกูหน่อยเถอะ เมื่อกี้กูโทรไปพ่อเฟิร์นก็รับเว้ยกูไปไม่เป็นเลยเนี่ย
โอ้ย
ไหนๆก็มาแล้วช่วยมันหน่อยแล้วกัน
เออ
ต้องให้ถึงมือกูแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถูก
เดี๋ยวมึงคอยดูฝีมือกู
จัดไป
โทรเลย
เฮ้ยไอวินแล้ว มึงเอาเหรียญมาปะเนี่ย เฮ้ยกล้วยแล้วถ้าพ่อเขารับอะทำไงดีวะ
มึงก็ บอกไปดิว่าโทรมาจากรายการวิทยุ
อ๋อ
เออ
เยี่ยม
จีบหญิงก็ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยเหี้ยจดเบอร์ใส่มือ
สวัสดีครับบ้านสิริราชประภาครับต้องการผู้สายใครครับ ฮัลโหล
รายการวิทยุไง
อ๋อ
รายการวิทยุหน้าไม้ใส่ปิ้งหน้าไม้ใส่ปิ้ง
ฮัลโหลครับ พอดีว่าผมโทรมาจากรายการหน้าไมค์สายปิ๊งครับ
จากไหนนะฮะ
รายการหน้าไมค์สายปิ๊งครับ พอดีว่าคุณเฟิร์นได้รางวัลนะครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะเฟิร์น เฟิร์น
คะ ใครโทรมาคะพ่อ
ใครก็ไม่รู้อะจากรายการวิทยุอะไรก็ไม่รู้ว่าจะพูดกับเฟิร์น
ฮัลโหลค่ะ
ก็คุยสิเฮีย
ฮัลโหลครับ พอดีว่าผมโทรมาจากรายการหน้าไมค์สายปิ๊งนะครับ คุณเฟิร์นได้รางวัลนะครับ
พี่น่าจะโทรผิดแล้วนะคะ
ไม่ผิดนะครับคุณเฟิร์นนี่แหละฮะ
แล้วนี่โทรจากคลื่นอะไรคะเนี่ย
ถามว่าคลื่นไหน
91.75
91.75 หน้าไมค์สายปิ๊งครับผม
อ๋อ พ่อยังไม่นอนเหรอคะ
อ๋อยังไม่ง่วงอ่านหนังสือ
แล้วของรางวัลเป็นอะไรคะ
แค่อบอุ่นด้วยไอแสงแดด จากตะวันเดียวกับเธอก็พอ ไม่ค่อยต้องอบอุ่นด้วยกัน อยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ